เออไงนี่กติกาแบบกติกาใหม่อะ
มาดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่า คู่ต่อไปเป็นการชกมวยสากล
หน่อยยิ้มหน่อย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ยิ้มหน่อย
นายน้อย
ทั้งคู่ เรียกเรียกทั้งคู่เลยหรอกอันนี้หนูไปนะ ตั้งใจน้อยนะ ดูลูก ไม่ต้องคำนึงถึงแพ้ชนะสู้ให้เต็มที่
Wow.
และคู่ชกของเขา ซอย
มาประกวด
เอาครับโค้ช TFFL X Panther Fight นะครับเรา เราอยู่กันที่ครัวตาแมนนะครับอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพบกันมวยสากลหนึ่งยกสามนาทีนะครับทางด้านฝ่ามือชื่ออะไรครับ ฟลุ๊คซอยหกขอเสียงเชียร์ฟลุ๊คหน่อยครับ เอาครับซอยหกนี่ เสียงเชียร์เยอะจริงๆนะครับทางด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
นายน้อย รางกร่างครับ
นายน้อยรางกร่างขอเสียงเชียร์นายน้อยเลยครับผม โอ้โหครับแล้วทีนี้นายน้อยเด็กรางกร่างนะครับเป็นเด็กเจ้าถิ่นนะเป็นเด็กเจ้าถิ่นนะครับเอาครับมีความรู้สึกยังไงครับเจอเจ้าถิ่นครับ เต็มที่นะครับอ่าเจ้าถิ่นมีอะไรจะฝากบอกไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับโอเค เราชมความมันครับนักสู้ครับพี่
พร้อม เดินทางมาถึงอีกหนึ่งคู่นี่แล้วเราบอกเลยว่าซอยหกมันจะเป็นยังไงกัน อ่ะมือเดินนิดนึง ไปเยอะแค่ก็จับกันดีๆไม่ต้องพูดกันเยอะ เอามาเอามาเล่นนิดหน่อยไม่เป็นไร ขยับหาหลักกันดีๆนั่นอีกทีแล้วต่อยอย่ามุดอย่ามุดมุดอย่างนี้ไม่ดี เงยหน้ามองเงยหน้ามอง นายน้อยนายน้อยนายน้อยตัวตัดคือทุกอย่างนะ นายน้อยไม่ต่อยไม่ต่อยตรงนะต่อยนะฮะ เดี๋ยวฝั่งฝั่งฟุกเขาจะเดินเข้าหานะนายน้อยใส่อย่างเดียวฝั่งนายน้อยไม่เดินสู้อย่างเดียว นายน้อยต้องเดินหน่อย ฟุกเขาจะยืนรับอย่างเดียว นายน้อยเอานายน้อยเอา นายน้อยนายน้อยนายน้อยสวน นายน้อยสวนสวนสวนต่อยต่อยต่อย นายน้อยสวนต่อย เอามาทักมา หายใจหายคอดีๆนะ นายน้อยนายน้อยแรงดีนะครับ นายน้อยต้องนัวนิดนัวนิดนึงนะ กองเชียร์เขาใส่สุดแท้จริงนะ ขอเสียงเจ้าถิ่นหน่อยแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปสุด ยังสู้ต่อยไหม นายน้อยและเข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ ระหว่างฟุกซอยหกนะครับผมกับ ไม่ไหวนะครับผม ขอเสียงตบมือให้ฟุกซอยหกนะครับผม มันหนักจริงๆนะครับผม ชนะน็อกไปในเวลาสองนาทีหกวินาทีนะครับผม
มันจะเป็นน็อกเพราะกูมาเปิดตลาดที่กูใส่มาได้มาทำมันซัก
เวลาครับผม
ตัก
ขึ้นในเวทีนะ